สวัสดีครับ เช้าวันนี้นะครับเราอยู่ท่ามกลางธรรมชาติกลางกรุงเลยครับใครจะ คิดว่าบนถนนพระราม 9 กาญจนาภิเษกนะครับจะมี ธรรมชาติแบบนี้มีไก่นะครับมีสวนดอกไม้ มี แปลงผักอยู่ด้านหลังนะครับอันนี้เป็นไก่ไข่นะครับน่ารักแล้วก็เชื่องนะครับดูแล้วแหม ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายเหมือนกันนะครับบางทีอยู่ในกรุงเทพมีแต่ตึกใหญ่ๆรถติดนะฮะชีวิตเร่งรีบทำอะไรก็อยู่แต่กับวัตถุนะฮะไม่อยู่กับสิ่งมีชีวิตเลย นี่วันนี้เรามาอยู่กับสิ่งมีชีวิตอยู่กับธรรมชาติ กลับสู่ธรรมชาติครับวันนี้ก็บางทีก็ต้องขอบคุณ ไวรัสโควิดเหมือนกันนะครับที่ทำให้เราได้มีวิถีชีวิตอีกแบบหนึ่งก็เข้าใจนะครับว่าหลายท่านก็คงลำบากน่าดูนะฮะกิจการต้องปิดต้องหยุดการดำเนินการในช่วงนี้แต่ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราได้มาทบทวนแล้วก็ได้มาทำสิ่งใหม่ๆนะฮะ อาจจะเป็น ช่วงหนึ่งที่ดีของชีวิตก็ได้ครับอย่างเนี่ยครับ ที่เราเห็นแปลงเกษตรปราณีตนะฮะที่ ท่านเจ้าคุณได้ทำขึ้นก็เพื่อให้เป็นแหล่งการเรียนรู้แล้วก็ให้เป็นแหล่งการพึ่งพาตนเองครับเราพยายามจะออกแบบให้ใช้พื้นที่แค่ ครึ่งไร่หนึ่งไร่นะครับทำการเกษตรแบบผสมผสานและให้มีรายได้นะครับเมื่อวานคุณหญิงดร.กัลยาโสภณพานิชท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านก็ได้มา บรรยายเรื่องนี้แล้วก็พยายามออกแบบนะครับให้ที่ครึ่งไร่เนี่ยให้มีรายได้ 50,000 ต่อเดือนนะครับ1ไร่ให้ได้ไม่ต่ำกว่า 100,000 ปีหนึ่งก็มีรายได้เป็นล้านนะครับนี่ก็คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับวันนี้ต้องกราบนมัสการท่านเจ้าคุณครับที่เมตตามา
เจริญพร
สนทนาธรรมกับเรานะครับ
ใช่ฮะ
เห็นแล้วรู้สึกผ่อนคลายครับรู้สึก ดีใจนะครับจริงๆผมว่าเกิดเป็นคนไทยนี่โชคดีมากนะครับท่านครับ
ใช่ฮะ โชคดีมากๆเออ
ต่างประเทศนั่งอย่างนี้ไม่ได้นะครับหนาวสั่นโอ้โหนี่ช่วงนี้เดือนมกราเนี่ยนะฮะ
<laughs> เป็นเดือนหนาวของเขาเออ
ตายได้นะครับ <laughs> นั่งแบบนี้ไม่มีเสื้อกันหนาวไม่มีหมวกไม่มีถุงมือเนี่ยไม่ไหวนะครับ
แน่นอนเลย
เมืองไทยเราอยู่กับไก่ใส่เสื้อตัวเดียวนะฮะ
ใช่ฮะ ใช่ฮะ
มีพืชผักเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลย
อืม
ผมว่าบุญที่เราเกิดในประเทศไทยนะครับ
ใช่ฮะคือไก่เนี่ยเขามีธรรมชาติคือเขาปลุกโลกให้ตื่น
ครับ
แล้วก็คุ้ยเขี่ย
อืม
เป็นสัตว์ที่ขยัน
ครับไม่หยุดเลย
แล้วก็เป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูก
<laughs> ครับ
ให้ไข่ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือไก่เนี่ย พระพุทธเจ้าทรงเปรียบเทียบว่าคนที่บรรลุธรรมเนี่ยเปรียบเสมือนกับไก่ที่เจาะกระเปาะฟองไข่ออกมา
อืมครับ
เป็นตัวแรก
ครับ
ไก่รุ่นพี่พูดง่ายๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็มีอะไรที่
อืม <laughs> ครับ
น่าสนใจมากๆเกี่ยวกับเรื่องเกษตรปราณีตเกษตรพอเพียงเกษตรพึ่งตนเอง
ครับ
เราก็เลยมีความคิดว่า น่าจะคุยกันเรื่องดินน้ำลมไฟคือลมหายใจของชาติ
ครับ ครับ
เหตุผลง่ายๆก็คือว่าตอนนี้เครื่องจักรกลมันไม่ทำงาน
อืมครับ
เครื่องบินก็หยุด
ครับ
โรงงานอุตสาหกรรมต่างๆมันก็หยุด
ครับ
ปิดหมดแล้วคนตกงานลูกหลานเราก็ไม่มีที่พึ่ง
ครับ
จะไปรับเงินเดือนจากใคร
อืม
รัฐบาลก็ไม่มีเงินเพียงพอที่จะไปแจกจ่ายผู้คนทั้งประเทศ
ทั้งหมดตลอดไปครับ
70 ล้านคน
ครับ
บริษัทก็ไม่มีเงินจะเสียภาษีเพราะว่าส่งออกไม่ได้ผลิตไม่ได้
ครับ รายได้หายนะครับ
รายได้หายนำเข้านำออกไม่ได้ทั้งนั้น tourist พวกนักท่องเที่ยว
ครับ ไม่มา ครับ
โรงแรมก็มืดดำไม่ว่าจะเป็น
ครับ
จังหวัดสุโขทัยภูเก็ตเชียงใหม่
ครับ
กระบี่
ครับ
เกาะสมุย สายการบินก็ ปิดไปด้วย
อืมครับพวกเดินรถ
คำว่าปิดในที่นี้ก็คือว่าไม่ได้วุ่นวาย
ครับ
จะอย่างภูเก็ตเนี่ยวันละ 185 เที่ยว
โอ้โห100 กว่าเที่ยวครับ ครับ ครับ
ต่อวันนะ
ครับ
เดี๋ยวนี้เหลือ5เที่ยว
ครับ
<laughs> ท่านผู้ว่าท่านพูดอย่างนั้น
ครับอืม
ก็ ถึงเวลาที่จะต้องกลับมาหาดิน
ครับ
หาน้ำหาลมหาไฟ
ครับ
ปลูกกินทำกินอะไรกิน ที่จริงเราไม่ได้กินเหล็กกินปูนนะ
ครับผม
เราไม่ได้กิน อะไรที่เราขายนะ
ครับ
ยางพาราเราก็ไม่ได้กิน
ครับ
เราขายเอาเงินมาซื้อกินซื้ออะไรกิน
<laughs> มาซื้อกินฮะ
ข้าว
ครับ
ข้าวโพด
ครับ
ฟักแฟงแตงกวาแตงโม
อืม
แล้วก็มะเขือพริก พวกนี้คือของที่เรากิน
ครับ
กินจริงๆเนี่ยคือตรงนี้
ครับ
ถามว่าถ้าไม่มีการขายสินค้าอื่นไปหาเงินเอาเงินมาซื้อตัวนี้กินเนี่ยเราสามารถปลูกกินทันทีได้ไหม
อืม
คือ shortcut คือ
ครับ
ตรงไปที่
ครับไม่ต้องไปอ้อมตรงนั้นแล้วเพื่อเอาเงินมาแล้วก็มาซื้อสิ่งที่เราสามารถปลูกเองได้ใช่ไหมครับ
การเพาะปลูกเลย <laughs> ใช่ฮะ ก็เนี่ยมันแปลกดีใช่
มันก็ตลกดีนะครับ ครับครับก็จริงครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราทำเองตรงนี้ได้เราก็ไม่ต้องไปหาเงินเพื่อมาซื้อสิ่งที่เราทำได้ใช่ไหมครับ
<laughs> อืม ใช่ฮะ
ก็ประหยัดไปส่วนหนึ่ง
นี่อย่างเราเลี้ยงไก่เนี่ยนะมันออกไข่มากินไข่ได้เลยนะ
ครับ ครับ
แทนที่เราจะหาเงิน
ไปซื้อไข่
ไปซื้อไข่ไปซื้ออะไรต่างๆ
ครับ ครับ
ในตลาดนะซื้อผักซื้อผลไม้ซื้ออะไรแล้วก็ปลูกเลย
ครับ
อยากกินไก่เลี้ยงไก่อยากกินปลาเลี้ยงปลาอยากกินกบเลี้ยงกบ
ครับ
ตรงดีไหม
ครับแล้วก็ช่วยลดค่าใช้จ่ายของครัวเรือนใช่ไหมครับ
เออ ของครัวเรือน
บางทีเกิดเก่งเป็นเกษตรกรที่เก่งปลูกแล้วมีผลผลิตดีใช่ไหมครับพริกเหลือ
อ่าใช่
ผักเหลือไข่เหลือก็
อืม
ไปขายได้ใช่ไหมครับก็
ใช่ฮะ
หนึ่งไม่มีรายจ่ายสองยังมีรายได้เพิ่มเข้ามาอีกใช่ไหมครับอันนี้พึ่งพาตนเองได้แน่นอน
ใช่ฮะ โอ้แน่นอนเลย
ครับแม้
คือเดินเส้นตรงให้ได้พยายามเดินเส้นตรงประหยัดค่าใช้จ่ายเยอะเลยนะ
ครับ ครับ
เช่น ถ้าจะไปบ้านหลังนี้แทนที่จะนั่งมอเตอร์ไซค์
ครับ
มีค่าน้ำมันนะ
ครับ
ค่ารถมอเตอร์ไซค์นะ
ครับทั้งที่เราไปเองได้
ขี่จักรยานก็ได้ เดินไปก็ได้
ครับครับ
ได้ออกกำลังกายวันละ19,000แข็งแรงแข็งแรงแปลว่าอะไรแปลว่าไม่ต้องไปหาหมอ
ครับ ครับ ประหยัดค่าใช้จ่ายอีก
ประหยัดค่าใช้จ่ายอีก
ครับแล้วก็ไปถึงเหมือนกันนะครับ
ไปถึงเหมือนกัน
ครับครับ
ช้าหน่อยแต่ถึงเหมือนกันนี่ประหยัดอุบัติเหตุเพศภัยไม่มี
ครับ ครับ
หรือถ้าเราอยากจะเย็น เป็นไปได้ไหมว่าเราไม่ต้องเปิด
แอร์ครับ
แอร์ ใช่ไหมฮะ
ครับ
ให้เย็นเจี๊ยบแล้วห่มผ้า <laughs> ให้อุ่น
ครับ อ๋อเป็นอย่างนั้นอีก <laughs> ฮะ
เออ อันนี้เขาเรียกว่า หลายเท่าของการสูญเสีย
ครับ ครับ
แล้วก็เปิดประตูหน้าต่างเปิดพัดลมมั่งก็ได้หรืออาจจะเปิดอะไรธรรมดาโล่งๆ
ครับ ครับ
บ้านเรามันไม่ได้หนาวจัดอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
ครับไม่หนาวจัดไม่ร้อนจัดอยู่แล้วครับครับ
ไม่ร้อนจัดมันสวรรค์น่ะบ้านเรามันสวรรค์จริงๆนะ
ครับ ครับจริงครับถ้าเราสามารถที่จะตรงไปแบบนี้ได้เนี่ยอาจจะมีขั้นตอนคือลำบากนิดนึงนะฮะ
อืม ลำบากนิดนึง
เหมือนที่ท่านจะยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้ดีมากเลยคือไอ้นั่งมอเตอร์ไซค์เร็วแต่เดินอะช้าแต่เหนื่อยนิดนึงแต่แข็งแรงแล้วก็
อ่า แต่แข็งแรง ไม่มีค่าใช้จ่าย
ไม่มีค่าใช้จ่ายใช่ไหมครับ
ตอนป่วย
และประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยนะครับได้2อย่างเลยเหมือนกันอันนี้มันก็อาจจะเหมือนที่ท่านเจ้าคุณบอกคือต้องเดิน
ใช่ฮะ ได้สองอย่าง ต้องเดิน
เหนื่อยนิดนึงนะครับอาจจะต้องมาปลูกมารดน้ำ
ขึ้นตึก 20ชั้น
ครับ
ขึ้นตึก10ชั้น5ชั้น2ชั้น3ชั้นบางทีอาจจะต้องเดินนะ
ครับ
เพราะอะไรเพราะว่าค่าใช้จ่ายเนี่ย มันจะมาอยู่ที่เราขึ้นลิฟต์
ครับ
แล้วทำให้เราเนี่ยไม่ได้ออกกำลังกายต้องไปฟิตเนสอีกนะ
ครับ โอ้นี่สิฮะไปเสียเงิน
<laughs>
<laughs> ฟิตเนสอีกนะฮะ
member <laughs>
member อีกเป็นหมื่นนะฮะเป็นหมื่นนะครับจริงๆเดินได้
เป็นหมื่น เดินได้
มีให้เดินแต่เราไม่ได้เดินใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
มีช่วงให้ขึ้นเราไม่ได้ขึ้นสุดท้ายก็เลยต้องไปขึ้นนะถามว่าทำไมสมัยโบราณไม่มีฟิตเนสครับโอ้นี่น่าคิดใช่ไหมครับท่านคุณว่าไหมครับ
ไม่มี ใช่ฮะและไม่มีค่าใช้จ่ายทางโรงพยาบาล
ใช่ไหมครับส
สุขภาพ
มัยก่อนฟิตเนสไม่เกิดขึ้น
ไม่มีนะ
ไม่มีเอาทำไมคนกล้ามใหญ่กว่าทุกวันนี้อีกใช่ไหมครับคนไม่อ้วนเหมือนทุกวันนี้นะครับ
ใช่ฮะ คิดดูนะฟิตเนสเนี่ยก็คือว่าต้องทำให้ร่างกายมันร้อนแต่อยู่ในห้องเย็นนะ
ครับ ฮะ
ห้องแอร์นะ
<laughs> ครับใช่ไหมครับมันก็ยิ่งต้องทำมากเลยครับ เพราะอะไรเพราะเขาเน้นความสบายเพราะถ้ากลับมาทำอย่างที่ท่านเจ้าคุณบอกเดินได้ที่เราเดิน
อืม
ขึ้นจำเป็นต้องขึ้นก็ขึ้นไม่ต้องใช้ลิฟต์ใช่ไหมครับลงเมื่อก็ลงไปอาจจะเหนื่อยหน่อยลำบากหน่อยแต่ว่ามันจบในตัวเองใช่ไหมครับ
อืมอืมอืมใช่ ใช่ ใช่
แล้วไม่ต้องเสียเงินตกเย็นไม่ต้องไปฟิตเนสนะครับเพราะว่าวันหนึ่งออกกำลังกายกันไปหมดแล้วและการมาเพาะปลูกก็เช่นเดียวกันผมก็มองว่าเป็นการออกกำลังกายนะครับ
ใช่ฮะ
มาขุดมาพรวนมารดน้ำยกฟางยกปุ๋ยยกดินใช่ไหมครับ
โอ้โหแน่นอนเลย แค่เรา ฉีดน้ำ รดต้นไม้ทุกเช้าทุกเย็นเนี่ยมันก็มีความหมายแล้วนะ
ครับ
ได้อากาศที่สดชื่น
ครับ
น้ำนี่มันจะกรองอากาศให้เรา
ครับ
เออ
ครับ
เราได้เห็นดอกไม้ได้เห็นผีเสื้อด้วยนะ
ครับจริงๆครับผมว่าพวกนี้เนี่ยทำให้อากาศสดชื่นหมดเลยนะครับ
<laughs> เออ โอ้สดชื่นแน่นอนเลย
การมีพืชพันธุ์นี่กรองฝุ่นนะครับ
ใช่ฮะ
ช่วยคลุมดินนะฮะ
ช่วยคลุมดิน
ปกติดินปกติเนี่ยฝุ่นจะเยอะมากใช่ไหมครับพอปลูกพวกนี้ไปมีฟางมีหญ้ามีพืชพวกนี้เขาจะคลุมดิน
เยอะมากเลย ฮะฮะ คลุมดิน
ฝุ่นก็ลดลงนะครับเพราะฉะนั้นจะแก้ปัญหา
ลดลง
PM 2.5 เนี่ยต้องเนี่ยครับอย่าปล่อยให้มีที่รกร้างว่างเปล่ากันนะครับต้องปลูกพืชอย่างน้อยให้คลุมดินไว้เนี่ยก็ช่วยได้มากแล้ว
แน่นอนเลย ดูประเทศญี่ปุ่นนะ
ครับ
คืบหนึ่งศอกหนึ่งก็ยัง
ครับ
ไม่รกร้างว่างเปล่าโอ้โห
ผมเห็นสามเหลี่ยมเล็กๆข้างทางด่วนปลูกข้าวฮะปลูกไอ้เมลอนนะฮะเขา
ปลูก ใช่ฮะ
คือญี่ปุ่นเนี่ย
หยอดลงไปปลูกได้หมดเลย
ประเทศเขาเนี่ยพื้นราบน้อยกว่าพื้นที่เป็นลาดชันนะครับ
ใช่ฮะ ถึงไม่มีดิน
ครับ
โบทดูนะ
ครับ
นี่เราห้อยแล้วก็ปลูกนะเนี่ย
ฮะ อันนี้เรียกว่าคอนโดต้นไม้นะฮะครับ
<laughs> ต้นไม้ที่เป็นคอนโดแล้วก็ปลูกรดน้ำพรวนดินไป
ครับ ครับใครอยู่คอนโดอยากจะปลูกก็ทำได้เป็นแนวตั้งนะครับ
ใช่ ใช่ฮะ
มีหลายคนที่ทำ
เพราะฉะนั้น คนโบราณจึงมีคำว่ารดน้ำกับพรวนดินหมายถึงว่ารดน้ำพรวนดินเนี่ย
ครับ
คือให้ปุ๋ยแก่สิ่งมีชีวิต
ครับ
อย่างพวกเราเนี่ยถูกรดน้ำพรวนดินพ่อแม่ให้ข้าวปลาอาหารให้รางวัลจิตใจให้กำลังใจก
ครับ ครับ
็เป็นการรดน้ำพรวนดิน
ครับ
ปลูกกินทำกินบนแผ่นดินไทย
ครับ
ดินน้ำลมไฟคือลมหายใจของชาติ
ครับ
มันเป็นเรื่องที่น่าคิดมาก
ครับ
ถ้าเราเข้าใจเรื่องลมหายใจของชาติได้เมื่อไหร่นะ เราก็จะกลับมาหา
อืม
สิ่งที่ธรรมชาติให้เราฟรี
ครับ ครับ
แดดก็ฟรีนะ
ครับ
ลมก็ฟรีนะ
อืมดินนี่ก็ฟรีนะครับ
น้ำก็ฟรีนะ
ครับ
ดินอาจจะเช่า
ครับ ครับ
หรืออาจจะอะไรก็ตามแต่อากาศไม่ต้องเช่า
ครับ
น้ำแดดไม่ต้องเช่าให้ฟรี
ครับ
นะฟรี3อย่างแล้วในบรรดาสิ่งจำเป็นพื้นฐานเนี่ย
ครับ
ดินก็แบ่งกันก็ได้ไม่ต้องเช่าแบ่งกันก็ได้
ครับ
เช่นชาวบ้านเนี่ย แทนที่จะทำนาทั้ง10ไร่นะ
ครับ
ก็เอามา1งานให้เพื่อนบ้านทำได้เพื่อนด้วยได้มิตรภาพใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เอามาแบ่งปันกัน มันก็จะเกิด
เพราะ
มิตรภาพขึ้นมาหนึ่งคุณภาพของชีวิตมิตรภาพที่งดงามและ
อืม
สุขภาพที่แข็งแรง
ครับเพราะว่าถ้าเราไม่รู้จักทำตรงนี้พึ่งพาตนเองไม่ได้เราก็ต้องไปพึ่งพาปัจจัยที่ไม่เกี่ยวข้องกับเราตลอดใช่ไหมครับ
เราก็จะไปบ่นว่าทำไมรัฐไม่ช่วยทำไมรัฐ
ครับ ครับ
ไม่ดูแลไปบ่นโน่นแหละทั้งที่เราควรจะดูแลตัวเองให้มาก
ครับ ใช่คือผมว่าจะรอรัฐมาดูแลเนี่ยมันก็เหมือน
มันเป็นไปไม่ได้มันไกลเกินไป
ใช่ไหมครับเหมือนมันไกลแล้วมันเยอะ
อะไรที่เป็นโครงสร้างใหญ่ๆแหละรัฐดูแลเช่นถนน
ครับ อันนั้นเราไม่ไหวใช่ไหมให้เราไปตัดถนนสี่เลนโอ้โหตัดยังไงใช่ไหมครับ
ใช่ฮะไฟฟ้า ใช่
ไปตั้งทางด่วนเราตั้งไม่ไหวครับ
ใช่
อันนั้นโอเครัฐทำไปแต่พวกนี้เนี่ยผมว่าเราทำของเราเองได้นะครับคนละไม้คนละมือแล้วที่ก็บอกไม่ต้องเยอะอะไรนะครับ
ใช่ฮะใช่ อืม
ที่เล็กๆอย่างที่ท่านเจ้าคุณได้ยกตัวอย่างแล้วเนี่ย
1 ไร่
แนวตั้งพวกนี้เราก็ทำได้ใช่ไหมครับ
แนวตั้งแนวนอน ถ้าไม่มีกระถางก็ใช้ขวดลิตรพลาสติกผ่าครึ่ง
ครับ ครับ
แล้วก็เชือกห้อยสองข้างก็ห้อยไว้
ครับ ก็ใส่ดินไปก็ห้อยแล้วก็ออกแล้วครับผัก
อ่า ออกแล้วผัก
พริกพอที่จะเอามาใช้กินได้ใช่ไหมครับ
ใช่ฮะใช่ฮะ
นี่ก็มีเห็ดอีกอันหนึ่งใช่ไหมครับที่เราทำ
มีเห็ด
เห็ดนี่ก็ใช้พื้นที่ไม่เยอะนะครับ
ไม่เยอะ
ครับแล้วก็แค่ครั้งเดียวลงทุนครั้งเดียวครับเอาเชื้อใส่เข้าไปแล้วก็ควบคุมอุณหภูมิให้ได้แค่นั้นเองครับ
อืม ใช่ฮะ
จากนั้นเขาก็งอกเขาออกมาแล้วก็เก็บแล้วเดี๋ยวเขาก็งอกอีกนะครับจนกว่าจะหมดเชื้อนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องใช้พื้นที่มากยิงใครที่มีพื้นที่ที่บ้านเนี่ยห้องเล็กๆเนี่ยหรือระเบียงก็ทำได้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ อืม
ไม่ต้องว่าโอ้โหต้องมีที่เป็นหลายๆไร่ถึงจะทำได้
ไก่พวกนี้เขากินอะไรรู้ไหมกินข้าวโพด
ครับ อืม
กินข้าวเปลือก
ครับ
นะกินนี่โหระพากะเพรา
ครับ
กินหมดเพราะฉะนั้นไข่เขาออกมาเนี่ยคุณภาพดีเยี่ยมเลย
<laughs> โอ้โหครับ
เขาไปเปรียบเทียบกับท้องตลาดที่กินหัวอาหารอย่างเดียว
ห่างไกลกันเลยนะครับ
ห่างไกลกันเลย
อันนี้เป็น ออร์แกนิกแท้ๆนะครับ
ใช่ฮะ
และผักพวกนี้ไม่มีฉีดยานะฮะก็งดงามนะครับไม่เห็นต้องฉีดยาแต่ว่าอาจจะใบไม่สวยมากนะครับ
ไม่มีฉีดยา <chuckles> ใช่ ไม่สวยไข่อาจจะเล็ก <chuckles> ไข่อาจจะเล็กไข่ไก่แต่ว่าคุณภาพแน่นเปี้ยเลย <chuckles>
เพราะว่าโดนไก่จิก <laughs> ครับ ครับเขาดูเขามีความสุขฮะอยู่ที่นี่พวกเขามีความสุขกันแล้วก็เขาได้มีโอกาสได้เดินเล่นได้กินอาหารธรรมชาติ
ใช่ฮะ อ่า
ได้ฟังเพลงนะครับ
ได้ฟังเพลงโมซาร์ท
ฮะได้ฟังเพลง
บีโธเฟนวิวอลดี้ <chuckles>
ครับ ครับพอฟังเพลงก็มีความสุขก็ไข่ใหญ่เลยคราวนี้ดูแล้วน่ารักนะครับ
วันละ2 ฟองละ
ครับโม
ตอนนี้โอ้โหเด็กมาดูมันต้องเด็กต้องมาดูนะ
ฮะ
บอกอย่าไปจ้องมันมาก
ครับ
เร่งมันไข่ไม่ได้มาดูมันขมิบก้นอยู่ไม่ได้นะ เออมันก็อายนะ <chuckles> มันไม่ไหวมันนั่งฟักเขาบอกว่าไข่เนี่ยนะถ้าตัวเมียต้องฟักลูกนานถึง20
<laughs> ครับ แล้ว
กว่าวันนะไม่กินข้าวด้วย
อืม โอ้โหกับเข้าแบบจำศีลเลยนะฮะ
จำศีลเลยเนี่ย
อ๋อ
ควอรันทีนเลยนะ
ครับ20กว่าวัน
ควอรันทีนมากกว่าเพื่อที่จะให้ลูกออกมาเป็นตัวเนี่ยเพราะฉะนั้นแม่ไก่เนี่ยอดทนมากเลย
ครับ อื ม ครับ
ตอนนี้เขาก็มีเครื่องฟักไข่ <chuckles>
นอมาช่วยนะ
แทนช่วยกัน
ครับครับ
ให้เขาได้ไปออกกำลังกายให้เขาได้ไปกินน้ำให้เขาได้กินอาหารแม่นี่คนที่เป็นเพศแม่นี่โอ้โหมันสุดยอดมาก
ครับ
อืม
เขาถึงใช้คำว่าแม่กับสิ่งใหญ่ๆเช่นแม่ทัพไม่ใช่พ่อทัพนะครับ
ใช่แม่ครับอืม
ใช้แม่ทัพ
ดูแลภาพรวมหมด
ครับแม่น้ำนะครับ
ยอมเหนื่อยแม่น้ำ
เพราะไม่ใช้คำว่าพ่อน้ำนะครับใช้คำว่าแม่น้ำแม่ทัพ
อ่า
เพราะว่าเป็นคนที่เสียสละนะครับเป็นคนที่มีความยิ่งใหญ่เป็นคนที่ต้องควบคุมดูแลอะไรหลายๆอย่างนะครับ
ใช่ฮะ ใช่ฮะ อืม
ถึงเป็นแบบนั้นนี่โอ้โหแม่ไก่นี่ แสดงว่าต้องเข้าเรียกว่าเข้าฌานเลยนะครับ
เข้าฌานทำสมาธิ
ไม่กินอะไรเลยนะฮะ
เราอยู่ได้ไหม22 วัน 20 วันเนี่ย
นั่นนี่ครับใช่ไหมครับถ้าไม่เข้าฌานนี่มันใช้พลังงานเยอะใช่ไหมครับ
เออ ใช่ฮะทีนี้เข้านิโรธสมาบัติ
พอเข้า ใช่ครับต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ
ถ้าจะพูดแล้วเนี่ย อืม
หนึ่งไม่
เหมือนกบ
ฮะหนึ่งไม่กินสองต้องใช้พลังงานในการไปกบอุ่นอีกโอ้ครับครับ
ให้อุ่น อืม
แสดงว่านี่ก็พวกนี้ก็เรียกว่าฝึกสมาธิกันเหมือนกันนะครับตั้งแต่ตอนที่
<chuckles> ใช่ฮะ
จะคลอดลูก
แล้วเขาบอกว่าไก่เนี่ยมัน มีสัญลักษณ์สองอย่างคือสมาธิกับสติ
ครับ ครับ
มันฝึกสมาธิกับสตินะ
ครับ
สมาธิคืออะไรตอนกกไข่
อืมครับ
สติคืออะไรตอนนอนมันจะนอนบนเอา
เอาขาล็อกไว้อ่าฮะ
ใช่ฮะ ล็อกอย่างเงี้ยแค่เนี้ยมันไม่ได้นอนหงายหรือนอนตะแคงนะ
ครับ ครับ ไม่เหมือนสุนัขเหมือนแมวนะฮะกระเทเล่เลยครับ
มันจับอย่างเงี้ย เผลอเผลอได้หล่นตุ๊บเลยนะเพราะฉะนั้นอยากจะมาดูว่าวิธีฝึกสติกับสมาธิ
หล่นเลย ครับ
ให้มาดูที่ไก่
ครับ
<chuckles>
โถลูกเพราะฉะนั้นพวกนี้ แสดงว่าตอนนอนนี่ ถึงหลับแต่รู้ตัวนะครับอ๋อครับรู้ตัวรู้ตัว
ใช่ฮะ
ไม่นอนบนพื้นนะครับเกาะเกาะ
ใช่ฮะ เขานอนบนพื้นไม่เป็น
นั่น อืมครับแตกต่างจากสุนัขจากแมวนะครับ
ใช่ฮะ
เพราะฉะนั้นเราก็เห็นชีวิตโดยธรรมชาติแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับเป็นชีวิตที่ ผ่อนคลายด้วยนะครับ เป็นชีวิตที่ทำให้เรานั้นมีเรียกว่ามีอยู่มีรับประทานนะครับ โดยที่เรานั้นพึ่งพาตนเองไม่ต้องไปพึ่งพาปัจจัยภายนอก เพราะฉะนั้นพระพุทธศาสนาเนี่ยก็สอนอยู่แล้วพุทธองค์ตรัสว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนั้นดีนะครับ อัตตาหิอัตโนนาโถ ถ้าเราสามารถพึ่งตนเองแบบนี้ได้ ตื่นมาก็ไม่เครียดไม่ทุกข์ใช่ไหมครับ
ไม่เครียดไม่ทุกข์
มีผักมีไข่ใช่ไหมครับ
<chuckles>
ได้มาออกกำลังกาย
ใช่ได้รดน้ำ
โอ้ ได้รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย
มีดอกไม้สวยๆมีแมลง
นะครับ
ผีเสื้อ
ครับ
ผึ้งเต็มไปหมดเลยเห็นไหม
ครับ
ผีเสื้อผึ้ง
มีชีวิตอยู่แบบนี้ไม่ใช่คนตกงานครับ
อืม
ใช่ไหมครับคำว่าตกงานจะหายไปคำว่าตกงานจะไม่มีเลยนะครับ
ใช่ เขา ความห่อเหี่ยวหดหู่มันก็จะไม่มี
ครับ ครับ
อ่า
แต่ในทางกลับกันอย่างที่ท่านบอกถ้าตื่นมาแล้วไม่มีอะไรทำนั่นคือคนตกงานใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ เด็กก็จะไม่ติดเกม
ครับ
อืม
เพราะว่ามีกิจกรรมให้เขาทำที่น่าสนใจ
ใช่ฮะ
จริง ๆ เด็กเนี่ยเขาไม่ได้อยากเล่นเกมนะฮะแต่เขาไม่รู้จะทำอะไรครับ
ใช่ฮะ ใช่
ตื่นมาแล้วอ้าวมีแต่วัตถุที่ว่ามีแต่อิฐแต่ปูน แต่ของที่มันเป็นเหล็กเป็นโลหะ มันไม่มีอะไรทำนะครับ
อืม
แต่มาแบบนี้เขาเจอสิ่งมีชีวิต เด็กๆที่มาบวชกับเราชอบนั่นแหละครับ มาให้อาหารไก่มาเก็บไข่ไก่ใช่ไหมครับ
โหชอบมาก ใช่ฮะ
มาพาไก่ออกเดินเล่น พาไก่กลับเข้าบ้าน เขามีความสุขจะตายครับ
เออ <chuckles>
ไม่มีตกงานนะครับเพราะฉะนั้น
ไม่มีตกงานแน่นอน
แหมท่านผู้ชมครับ ถ้า วิกฤตโควิดนี้ใครบอกลำบากตกงานนะครับ เอาใหม่เลยครับ มีที่ทำแบบที่ท่านเจ้าคุณทำครับ เลี้ยงไก่นะครับ ปลูกผัก สวนครัวเล็กๆ น้อยๆ ของเรานะครับ ได้ออกกำลังกายด้วย ได้ลดค่าใช้จ่ายด้วย ได้มีอาหารสะอาดด้วยนะครับ ไม่ต้องไปหาหมอเลยครับ ไม่ต้องไปเข้าโรงพยาบาลเลย เพราะปลอดสารพิษเราทำเอง ตื่นมามันมีกำลังใจครับ อยากมาดูแลไก่อยากมาปลูกผักดูแลผักรดน้ำพรวนดิน ตื่นแล้วไม่มีห่อเหี่ยวแน่นอนครับ อันนี้ไม่มีตกงานครับนะครับ เพราะฉะนั้นครับว่าว่างงานตกงานจะหมดไปจากประเทศไทย ถ้าเราร่วมใจกันทำสิ่งนี้ครับ วันนี้ต้องกราบนมัสการขอบคุณท่านคุณอย่างสูงครับ
อ่า เจริญพร
ที่เมตตามาให้ข้อคิดนะครับ และมาให้วิธีจัดการกับชีวิตไม่ให้ตกงานนะครับ ช่วงโควิดอย่าเครียดนะครับ หาอะไรทำแบบนี้ครับท่านครับทำได้แล้วโอ้โห รับรองเลยครับว่าจิตใจของท่านนั้นจะลอยขึ้น จะสูงขึ้น จะมีความสุข มีความสงบจากธรรมชาตินะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะอด ไม่ต้องกลัวว่าเราจะ ไม่มีกินครับทำดีๆ เอาไปขายเป็นรายได้เพิ่มได้อีกครับแหมวันนี้ต้อง เรียกได้ว่ามีความสุขกันตั้งแต่เช้าครับงั้นวันนี้ผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนกับไก่ที่น่ารักตรงนี้นะครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่กับรายการของเราอีกในวันเวลานี้เช่นเดิมครับ วันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าธรรมะสวัสดีครับ